ผมชื่อรัตนคุณานพรัตน์ครับ อาชีพเดิมของผมเป็นเจ้าของโครงการบ้านและที่ดินรัตนริเวอร์แลนด์ เมื่อ 13 ปีก่อน ผมเป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถที่จะเดินหรือไม่สามารถที่จะใช้มือได้เลยนะครับ คุณกิติเนียมสงฆ์และหมอเมตตาชินบุตร ได้นำผมส่งไปยังโรงพยาบาลพญาไท1หมอใหญ่เข้ามาตรวจอย่างละเอียดบอกว่าผมเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบหมอให้ยามา 3 อย่างนะครับ คือ 1 ยาละลายลิ่มเลือด 2 ยาขยายหลอดเลือด 3 ยาแก้ปวดนะครับ เสร็จแล้วตอน เที่ยง ท่านประธานสุกิจสัตย์เพลิดพลายไปเยี่ยมผมได้นำเซนิตินไปให้ผม ภรรยาเอาให้ทานทันที 6 สี นะครับ อย่างละ 2 เม็ดรวมละ 12 เม็ด ทานกลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับ รุ่งเช้ามาเช้ามืด ภรรยานำให้ทานอีก 6 สี 12 เม็ดตอนสายหมอคนเดิมมาตรวจ หมอรู้สึกงงครับ เอ๊ะเมื่อวานนี้เข้ามา ปากเบี้ยว แล้วทำไม ตอนนี้ ทำไมมันหายปากเบี้ยวแล้ว หมอก็บอกว่าไหนลองจับมือหมอสิ จับได้แน่นเอี้ยเปี้ยเลยครับวันแรกมาไม่สามารถจับได้ พอเสร็จแล้ว หมอให้ผมทำอะไรผมทำได้ทุกอย่าง หมอบอกคุณนี่มหัศจรรย์มากนะครับ พอเสร็จแล้วตอนเย็นคุณหมอได้มาตรวจผมอีกทีหนึ่ง คุณหมอก็บอกว่าดีขึ้นเยอะ ครับ ผมทานเซนิตินมาตลอดนะครับไม่ได้หยุด เสร็จแล้วผมบอกคุณหมอครับ ในเมื่อผมหายแล้วผมขอกลับบ้านได้ไหมครับ คุณหมอบอกถ้าพรุ่งนี้ดีกว่านี้ให้กลับบ้านได้เลย ถึงพรุ่งนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ นะครับ ขอขอบคุณเซนิตินครับ